สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดต เจ้าเมล็ดมอนสเตอร่าใจแอนที่เราเพาะเอาไว้นะคะ 2 เดือนแล้วค่ะตอนนี้ ดูการเจริญเติบโตว่าไปถึงไหนแล้ว อันนี้ 2 เดือน ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยนะคะ รู้สึกว่าเข้าเดือนที่2เนี่ยเขาจะเริ่มโตช้าละ เนี่ยยังมีใบเดียวกันอยู่เลย ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าจะยาวกว่าเดิม เนี่ยลำต้นของเขาจะยาวขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่มีแตกใบใหม่ขึ้นมาเลยอ่ะ ดูสิ มีใบเดียวทุกต้นเลย ทำไมเป็นงั้นล่ะ ต้นเนี้ยลำต้นยาวมากเลยอ่ะ แล้วก็มีแต่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ขึ้นมาเป็นใบอะค่ะ 2 เดือนได้เท่านี้เองค่ะ ใบใหญ่ขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ลำต้นยาวขึ้นค่ะ ตายไปกระถางละ ไม่รู้ว่าตายยังไง <laughs> คือจับปุ๊บแล้วมันหลุดออกมาเลย น่าจะเน่านะ น่าจะเน่า อัปเดตให้ดูกันเท่านี้นะคะ เมล็ดมอนสเตอร่าอายุครบ 2 เดือน บ๊ายบายค่ะ